กับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือความคลาสสิกของฟุตบอลที่แท้ทรูเลยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมเกมแรกนะคะ เกมนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลโดนทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเจ้าบ้านบทขยี้ตลอดทั้งเกมและในเกมนี้ทางด้านของอลิสซอนเบเกอร์เซฟไปถึง เก้า ครั้งด้วยกัน แต่ต้องบอกว่านี่คือความเหนียวหนึบของอลิสซอนเบเกอร์ทำให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตู และต้องให้เครดิตทั้งฮาวิเอลเลียตทั้งทางด้านของดาวินนูเนสรวมถึงกุนซือทีมอย่างอาร์เนอร์สล็อตด้วยนะคะที่ได้มีการ เปลี่ยนตัวนะคะเรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวได้ถูกช่วงถูกเวลามากๆเลยนะคะหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตได้มีการเปลี่ยนตัวเอาฮาวิเอลเลียตลงมาเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นเจ้าตัวสามารถทำประตูให้กับทีมได้แล้วเป็นประตูแรกประตูเดียวในเกมนี้นะคะทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ชิงความได้เปรียบในเกมแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมได้ หลังจากจบเกมนี้ทางด้านของอลิสซอนเบเกอร์ได้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ Man of the Match ในรายการนี้ไปครองนะคะโดยเจ้าตัวก็อย่างที่บอกแหละว่าเซฟไปถึง เก้า ครั้งด้วยกัน ถ้าไม่ได้อลิสซอนเบเกอร์เกมนี้อาจจะจบลงด้วยการเสมอ หรือจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะสำหรับติ๊กนะยกเครดิตให้ สี่ คนเน้นๆเลย หนึ่ง อลิสซอนเบเกอร์นะคะเซฟตลอดทั้งเกมอุตลุดมาก สอง ฮาวิเอลเลียตเรียกได้ว่าลงมาถูกที่ถูกเวลาเป็น super sub ที่ดีให้กับทีมได้ สาม ทางด้านของดาวินนูเนสถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถทำประตูในเกมนี้ได้แต่ก็เป็นส่วนสำคัญในการจ่ายบอลให้กับฮาวิเอลเลียต ติ๊กยกเครดิตให้นะคะก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นเกมที่คลาสสิกของความฟุตบอลอ่ะเออฟุตบอลลูกกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ไปรอลุ้นนะคะว่าในเกมที่แอนฟิลด์ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถยันเสมอได้เปล่าเพราะว่าในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลต้องการเพียงแค่เสมออย่างน้อยๆนะคะลิเวอร์พูลก็จะเข้าไปสู่รอบแปดทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วส่วนทางด้านของเอนริเก้นะคะเขาก็บอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเสียดายแล้วพวกเขาก็สมควรที่จะชนะซึ่งเอาจริงๆนะมันก็สมควรที่จะชนะจริงๆเพราะว่าบุกทั้งเกมจริงๆนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือไปแพ้ต่อความเหนียวหนึบรวมถึงแพ้ต่อฮาวิเอลเลียตนะคะทางด้านของเอนริเก้เขาบอกว่าก็หวังว่าเกมที่แอนฟิลด์เนี่ยจะสามารถกู้สถานการณ์ได้หรือสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะคะทางด้านของอลิสซอนเบเกอร์ค่ะนักข่าวได้มีการถามนะคะว่าความรู้สึกเกี่ยวกับฤดูกาลนี้แบบเป็นอย่างไรเจ้าตัวก็บอกนะคะว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดกว่าที่ผ่านๆมาก็ได้รวมถึงทางด้านของ กุนซือทีมอย่างอาร์เนอร์สล็อตนะคะก็ได้มีการพูดนะคะเกี่ยวกับว่าเจ้าตัวเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอลิสซอนเบเกอร์ซึ่งเจ้าตัวก็อวยอลิสซอนเบเกอร์แบบสุดฤทธิ์เลยนะคะโดยบอกว่า เขาไม่เคยได้ร่วมงานกับผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดมาก่อน นี่อาจจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานมาเลยก็ว่าได้ โอ้โห เรียกได้ว่าอวยลูกทีมกันแบบสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงกันเลยนะคะสำหรับทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตซึ่งถ้าได้อ่านว่าในมุมติ๊กนะ ตัวติ๊กอะจริงๆติ๊กก็รู้สึกว่านี่มันเป็นเกมที่ดีมากๆของอลิสันเบเกอร์ซึ่ง average ในการเฉลี่ยของเจ้าตัวค่ะ ในการเซฟอะมันจะอยู่ประมาณ สอง จุดกว่าๆนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยมีการเซฟในเกมนี้แล้วคือ เก้า ครั้งมันเป็นเซฟสำคัญน่ะคือ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะอย่างที่บอกแล้วว่าถ้ายกให้เครดิตให้ให้ใครได้มากที่สุดในเกมนี้สำหรับติ๊กนะก็คือยกเครดิตให้อาริซอนเบเกอร์เนี่ยนะคะเพราะว่าการที่อาฮาวิเอลเดตยิงก็จริง แต่ถ้าหากว่าไม่ได้อาริซอนเบเกอร์เซฟก่อนหน้านี้มันอาจจะตามไม่ทันก็ได้ หรือเราอาจจะเสียประตูมากกว่า หนึ่ง ประตูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเกมนี้ให้เครดิตสำหรับทางด้านของอาริซอนเบเกอร์ไปแบบเต็มๆค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของการใบแดงแล้วกันนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็คืออยากรู้ซึ่งหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตถึงโดนใบแดงในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อวานค่ะมันมีการเปิดเผยเรื่องของคำให้การของไมเคิล โอลิเวอร์ออกมานะคะว่า ทำไมเจ้าตัวถึงเลือกที่จะให้ใบแดงกับอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงซิปเก้ผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตนะคะซึ่งในคำแถลงการนะคะในบันทึกคำให้การของไมเคิล โอลิเวอร์ได้ระบุไว้นะคะว่าในตอนแรกเนี่ยทางด้านของอาร์เนอร์นะคะซึ่งในแถลงการเนี่ยเขาใช้คำว่า เอ เอส นะคะก็คืออาร์เนอร์สล็อตนะคะอาร์เนอร์สล็อตได้มีการที่เดินเข้าไปแล้วก็มีการสบถคำว่า fucking give them everything ก็คือแบบเอ้ยกูจะให้แม่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบแจก fuck แจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเหมือนเป็นคำสบถของฝรั่งแหละแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็คือยังไม่ได้โดนใบแดงอะไรนะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการพูดต่ออีกด้วยนะคะว่าถ้ากูไม่ได้แชมป์ลีกเนี่ยกูจะโทษมึงคนเดียวนี่แหละ นอกจากนี้นะคะทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยยังไม่ได้หยุดพฤติกรรมนะคะตามคำให้การนะ เขาก็ได้มีการพูดต่อไปอีกนะคะว่าแม่งโคตรห่วยชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยนี่เป็นที่มาของใบแดงนะคะก็คือแม่งโคตรห่วยโคตรกากชิบหายเลยโคตรเป็นอะไรที่โคตรอัปยศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในฝั่งของซิปเก้ซึ่งเป็นผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแหละก็ได้ได้พูดประโยคเดียวกันเนี่ยแหละนะคะด้วยท่าทีที่ขึงขังว่าแม่งโคตรเป็นอะไรที่โคตรกากโคตรห่วยโคตรอัปยศโคตรน่าอายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่ข้ามประโยคนึงนะคะทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยในประโยคที่เขาพูดว่า fuck อ่า fucking give them everything เนี่ยประโยคที่เขาได้พูดต่อจากนั้นนะคะก็คือว่าหวังว่าพวกคุณจะภูมิใจกับผลงานการตัดสินในวันนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งสองประโยคเนี้ยนะคะคือทางด้านของเอ่ ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยยังไม่ได้ให้ใบแดงนะคะ จนกระทั่งมาพูดว่า ถ้ากูไม่ได้แชมป์ลีกกูจะโทษมึงคนเดียวนี่แหละแม่งเป็นอะไรที่โคตรห่วยโคตรน่าอายโคตรน่าอัปยศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคำสุดท้ายเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคตรห่วยโคตรกากโคตรอัปยศโคตรน่าอายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นจุดเนี่ยที่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตโดนใบแดงในเกมนี้รวมถึงทางด้านของซิปเก้ผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตด้วยนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้ว อาร์เนอร์สล็อตพูดผิดตรงไหนมันก็ถูกนี่ ก็ตัดสินห่วยจริงนี่ ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่า ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ด้วยพฤติกรรมเนาะมันมีกฎระเบียบไว้อยู่ระบุไว้อยู่นะคะว่า ห้ามบรรดานักเตะผู้ช่วยผู้ตัดสิน หรือเอ้ยไม่ใช่สิห้ามนักเตะห้ามโค้ชห้ามผู้ช่วยห้ามทีมงานทุกสิ่งอย่างนะคะ ประพฤติพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคำแบบดูหมิ่นหยาบคายอะไรเงี้ยมันจะมีกฎข้อ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อะไรเนี่ยแหละที่ระบุในเรื่องนี้ไว้นะคะนั่นแหละก็เลยเป็นจุดที่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยโดนแบนไปสองเกม รวมถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนปรับเงินถึง เจ็ดหมื่น ปอนด์นะคะส่วนซิปเก้ก็โดนแบนสองนัดเหมือนกันแต่โดนปรับเงินน้อยกว่านั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ละกันนะคะสำหรับเรื่องใบแดงของอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชิงความได้เปรียบนะคะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีม ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเกมหน้าเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรหงส์แดงลิเวอร์พูลจะสามารถเข้าไปสู่รอบแปดทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าจ้า